แต่เพราะเลือดที่ยังไหลไม่หยุดจากศีรษะของเธอ มันจึงทำให้สติของเธอ ค่อยๆพร่าเลือนไปเรื่อย แต่ถึงอย่างนั้น ตัวของฝน ก็ยังคงฝืนที่จะก้าวเดินต่อไป แต่แล้วจู่ๆเสียงดังสนั่นหวั่นไหวของปืนก็ดังขึ้น ความเจ็บปวดแล่นจากช่วงน่องด้านซ้ายของฝน ก่อนที่จะแผ่ไปทั่วร่างของเธอ พร้อมกับเลือดสีแดงสด ที่สาดทะลักออกมาจากบาดแผล และส่งผลให้เธอล้มลงทันที ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาแต่สนุก ให้รีบทำให้มันจบจบไป เสียงของผู้ที่ลั่นไกดังขึ้น พร้อมกับเสียงเดินที่ดังมาจากด้านหลังของเธอ บัดนี้ ดวงตาของฝน ค่อยๆพร่าเลือนลงไปเรื่อยๆ พร้อมกับแรงของเธอ ทำให้เธอมองเห็น เพียงแค่เท้าของผู้ที่เป็นคนยิง ตอนนี้ เธอรู้สึกได้ว่า ร่างของเธอนั้น ถูกคนหลายๆคน ช่วยกันลากไปตามพื้น จนพ้นออกนอกประตูคฤหาสน์หลังนั้น แต่ถึงแบบนั้น คนที่ช่วยกันลากเธอ ก็ยังไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นเพราะพวกมัน ยังคงลากเธอไปตามพื้นสนามหญ้า จนทำให้ใบหน้าสวยๆของเธอ ที่ยังคงมีเครื่องสำอางจากการแต่งหน้าเจ้าสาว ต้องเลอะเปรอะเปื้อนไปด้วยเศษดินและเศษหญ้า แต่ถึงกระนั้นแล้ว ตัวของฝนก็ไม่มีแรงที่จะต่อต้าน เพราะความเหนื่อยล้าของเธอ และจากบาดแผลที่เธอได้รับ และหลังจากที่ร่างของเธอถูกลากไปกับพื้นสนามหญ้าสักพักหนึ่ง ทุกอย่างก็หยุดลง และเธอก็ได้พบว่า บัดนี้ เธอถูกลากมายังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง